あの日の私が見てたらなんて思うかな。
เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกิตพีทีวีในเกม Minecraft นะ เออตั้งกี้ไม่ต้องสงสัยนะผมไม่แบบปรับปรุงบ้านให้สวยงามนะ เพราะว่าผมแอบเล่นมันเอง เยอะเกิน นี่ก็คราฟเป็น นี่คนเหล็กอะ อ๋อวันนี้ผมจะไปหาแร่นั่นเอง ผมจะไปหาไกลๆเลยนะ เนี่ยประตูนรกที่ผมทำใหม่ใช่ไหม เราเดินทางเลยว่าเพื่อไม่การเสียเวลานะ น่าจะนานเลยนะเนี่ย เดี๋ยวผมก็พอจำทางได้อยู่แล้ว ไม่น่าจะหลงหรอก เนี่ยผมจะเดินเลยไปเลยหมู่บ้านนี้ไปอีกนะ เพิ่งใช้เวลาโคตรที่จะนาน ความเสียงหน่อย อ๋อ ยาวเลยทีนี้ อืม ตรงนี้มันมีดอกไม้เต็มเลย ไม่ดอกไม้แถวนี้มันเยอะจัง ไม้โคตรเยอะ อืมตรงนั้นนี่ไบโอมป่าสนเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปลองสำรวจแล้วกันนะ โอ้ ดูอะไรวะ ขอให้มีหมู่บ้าน ขอให้มีหมู่บ้านเถอะ โอ้ จะมีไหมหมู่บ้านเนี่ย เฮ้ย หมู่บ้านมีจริงด้วย อะไรจะโชคดีขนาดนี้ กินก่อน รีบไปแล้ว โอ้ โอ้อันนี้ เก่าแล้ว
เหรอ
เออ เก่าแล้ว
โอ้โหยังไม่เคยดู
เอา ไปต่อดีกว่านะ อืม อ๋อ มี มีฟักทองด้วย ขอขโมยหน่อยแล้วกัน โอ้ เยอะ เฮ้ย มีจิ้งจอกด้วย โอ้ จะมืดแล้วด้วย โอ้ ทำไมประตูมันมีสองชั้นนะ อืม ยึดบ้านนี้ก่อน ขอน้องบ้านนี้หน่อยกันนะ เฮ้ย อะไรอะ จะมืดแล้ว นิดเดียว น่าอยาก อืม นอนได้ที อืม ขโมยด้วย ไม่ ลมไฟ อืม ลองเข้าบ้านดีดิ มีอะไรขโมยไหม โอ้ ไม่มีอะไรน่าขโมยเลยอ่ะ โอ้ เอมเมอรัล โอ้ มีขนมปังด้วย ขโมยดิครับ รออะไร เรา มาสำรวจรอบๆกันดีกว่า ว่าจะมีอะไรหรือเปล่า เมื่อกี้รู้สึกว่าคนนี้เจอถ้ำนะ ลองหาถ้ำนั้นดีกว่า ไหนนะ ไม่ใช่ทางนี้อ่ะ ไอ้ตอนขามาก็เจออยู่นะ ลืมแล้วแล้ว เอ้า ไม่ใช่ แมวด้วย จะได้ไม่ได้ข้าวปลามานี่ จะได้ แมวตัวไง บ้านมีสองตัวแล้ว หาต่อดีกว่า อืม ไม่หาไม่เจอใคร ไม่มีอ่ะ ที่ทางนั้นอยู่ไหนกันเนี่ยนี่อ่ะ เฮ้ย เจอละ แต่น่าจะคนละที่ตอนขับมาปะ ไม่รู้เลย ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะคนละที่อะนะ ผมก็จำไม่ได้เนาะ อืม มาสำรวจดีกว่า ไหนก็เจอละ มันมีของดี ตรงนี้ทางตันนะ โอ้ มีเหล็กด้วยตรงนี้ เดี๋ยวคลิปยาว ผมจะเร่งความเร็วแสงแล้วกัน โอ้ ไม่จริง เจอเพชรแล้ว อะไรกัน ขุดสิครับ รออะไร ได้เพชรมาสาม ก็ไปเลย ทองต่อดีกว่า ทองมีกี่ก้อนนะ ได้เยอะอยู่นะนี่ เอา ของเต็ม โอ้ เกือบไม่ เกือบลืมเพชรกลับบ้านแล้ว นี่มีทองด้วย ไม่ <laughs> ดีนะผมใส่คำสั่งไว้ น้ำเพชรผมหาย กันไว้ เออ คนดูบอกว่าผมอาจจะขี้โกงไปหน่อยนะ ซอมบี้ไหนนี่วะที่จะสู้วะ ผมมาเกิดตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย ไม่อยู่ อยู่แถวบ้านเราแหละ ก็ผมก็ต้องเดินหาอีก อยู่ตรงไหนวะนี่ อยู่ตรงไหนวะนี่ เตียงด้วย นอนตรงนี้กันให้เช้า ไม่ใช่หรอ ตรงไหนนี่ ยังไง ใช่ไหม เจอแล้ว ในสุด โอ้ ไกลเอาเรื่อง ก็เกิดมาใกล้ๆ เอ้ย ไม่ไกลมากนะ ก็ ก็หาเจอนะ หาไม่เจอนี่ซวยเลย เก็บของก่อน ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดติดตามให้ผมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม